ด้วยเพราะธรรมชาติที่ห้อมล้อมด้วยป่าชายเลน และมีชายหาดยาวกว่า สิบสาม กิโลเมตร บ้านท่าดินแดง ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา จึงไม่เพียงเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด แต่ยังมีเสน่ห์จากธรรมชาติ ทั้งหาดสวย ทรายขาว น้ำทะเลใสสีฟ้าอมเขียว เที่ยวชมโขดหินสีสันสวยงามและแปลกตา จนเป็นที่มาให้ได้เล่าขานถึงเขาหน้ายักษ์ในอดีต ที่เคยตั้งตระหง่านในเวิ้งทะเลบ้านท่าดินแดงโดยแม้ในปัจจุบันเขาหน้ายักษ์ที่กล่าวถึงนี้จะหายไปจากท้องทะเลแล้ว แต่ยังเป็นตำนานให้ได้ถ่ายทอดสู่นักท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่อง
อ่าตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นหาดเขานายักษ์ เขานายักษ์สมัยก่อนก่อนสงครามโลกครั้งที่สองผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะนั่งเรือออกมาทางนู้นจะมีโขดหินด้านนู้นเลยครับจะเป็นรูปคล้ายหน้ายักษ์แล้วก็มาช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็แล้วว่าจะมีพวกเรือทหารที่ปุ่นทางฝรั่งเศสมั่งผ่านมาทางนี้แล้วก็พอผ่านทางนี้ปุ๊บเกิดอาถรรพ์เกิดอาเพศบ้างขึ้นโดนมรสุมบ้างทหารในเรือเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างพอมาข้าหลังก็จะต้องส่องกล้องดูไปเห็นรูปหินเขาว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์อาเพศของยักษ์เองเนี้ยก็เลยใช้ปืนใหญ่เรือยิงถล่ม หินก้อนนั้นเป็นนายักษ์นะลง ลงในทะเลแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานว่าเป็นเขานายักษ์อยู่ทุกวันนี้ครับ
ปัจจุบันบริเวณเขาหน้ายักษ์เป็นสถานที่หนึ่งที่หลายคนสนใจ แวะไปถ่ายรูปเช็คอิน เล่นน้ำ ดำน้ำดูปะการังอย่างต่อเนื่อง โดยทริปท่องเที่ยวของบ้านท่าดินแดง ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ได้สร้างกิจกรรม นำของดีทั้งหมดมาให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส เริ่มจากการล่องเรือเดินทางไปทุ่งหญ้าสวรรณา ที่ระหว่างทางจะมีแมงกระพรุนถ้วย แหวกว่ายสายน้ำสีเขียวมรกตมาให้ยนโฉมเป็นระยะ เมื่อผ่านเขาหน้ายักษ์ นักท่องเที่ยวก็จะได้ดำน้ำดูปะการัง ก่อนที่จะไปยังท่าเรือดินแดง ที่จะมีกิจกรรมพายเรือคายัก เพื่อศึกษาระบบนิเวศป่าโกงกาง ซึ่งถือเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้ชาวบ้านนั่นเอง
กิจกรรมของของกลุ่มท่องเที่ยวของบ้านท่าดินแดงมันหลากหลายนะครับ อนอกจากการท่องเที่ยวแบบในระบบนิเวศนะครับหรือไม่ก็เราไปชมทุ่งสะวันนาเขานายักษ์ที่มีตำนาน แหล่งแร่โบราณนะครับรางแร่โบราณและก็สาธิตวิธีการร่อนแร่ การเลี้ยงปลาในกระชังของชาวบ้านการหาหอยการหาปูดำวางอวนลอบปูอะไรพวกนี้แล้วก็การพายเรือคายักชมระบบนิเวศในป่าชายเลน หลังจากที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จบจากภารกิจตรงนั้น แล้วนักท่องเที่ยวก่อนจะกลับเนี่ยครับก็ต้องมาแวะชมวิถีเกษตรของของบ้านท่าดินแดงเขาเรียกว่ารวมกลุ่มกันนะครับระหว่างการท่องเที่ยวและก็ภาคเกษตรนะครับจับมือร่วมกันเพื่อบริการให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้ชมความหลากหลายทั้งทั้งทั้งสองอย่างเลยครับผม
สำหรับวิถีเกษตรของที่นี่ ชาวบ้านท่าดินแดงปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ โดยจุดเริ่มต้นมาจากองค์การ เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ที่เข้าไปส่งเสริมสนับสนุน ให้องค์ความรู้และสร้างอาชีพ ตั้งแต่ช่วงเกิดสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็มีวิถีเกษตรควบคู่กับอาชีพประมงพื้นบ้าน และมากลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยคอนเซปต์ชุมชนมากของดี มีทั้งอาหารกายและอาหารใจที่ดี เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างมีความสุขมาจนถึงทุกวันนี้ นับได้ว่าเป็นความคุ้มค่าสำหรับการเที่ยวชมธรรมชาติได้อย่างเต็มอิ่ม ณ บ้านท่าดินแดงจังหวัดพังงา ซึ่งผู้สนใจเข้าท่องเที่ยวก็จะมีชาวบ้านร่วมดูแลอย่างใกล้ชิด
ที่นี่มาเราจะมีคนดูแลท่าน ถ้าท่านมากรุ๊ปคนเดียวก็ต้องมีคนดูแลหนึ่งคนมาเสียคนก็ต้องมีคนมาดูแลด้วยก็จะแนะนำท่านว่าตรงนั้นอันตรายนะมีโขดหินมาเลยเนี่ยก็เราจะต้องให้ความรู้กับทุกคนด้วยเรื่องของความปลอดภัยสำคัญเป็นหลักเพราะนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ต้องความปลอดภัยต้องสูงด้วยก่อนนักท่องเที่ยวจะมาเราก็ต้องจะมุฟนักท่องเที่ยวก่อนว่าถ้าจะเที่ยวพายคายักก็ต้องมี จะนั่งยังไงใส่ชูชีพใช่ไหมเส้นทางที่มาคายักเราก็มีเรือที่ประมาณปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่ลงในเรือหัวโทงเราก็ประมาณเรารับได้ก็ประมาณเก้าคนสิบคนเอาที่ปลอดภัยแล้วก็มีเราก็มีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเผื่อก็จะมีบาดแผลเล็กน้อยพอได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นพวกปัตตื้อยายาลงยาแดงก็มียาดมยาอะไรให้ด้วย ถ้าขึ้นมาบนโขดหินอันนี้เราก็ต้องแนะนำว่าอันตรายไม่อันตราย
สำหรับผู้สนใจไปท่องเที่ยวธรรมชาติณชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านท่าดินแดงจังหวัดพังงา ก็สามารถติดต่อสอบถามฤดูการท่องเที่ยวกับทางชุมชนได้เลยนะคะ เพราะแต่ละฤดูกาลก็จะมีความงามที่ต่างกัน แต่ก็จะมีฤดูมรสุมที่จะงดท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน จิรสวัสดิ์เกษศรีรัตน์และสินชัยพงษ์พาณิชย์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน